สวัสดี เอฟ ซี บ่าวมิตรสุภูสุขคนเด้อพี่น้องเด้อ คลิปนี้บ่าวมิตรก็มาอัปเดตการท่องเที่ยวนะพี่น้องเนาะนักท่องเที่ยวจะมาเที่ยวเมืองไทยหลายบ่นะท่านผู้ชม อยู่ที่สนามบินสุวรรณภูมินะวันนี้วันที่เอ่อหก หกมีนาคมเนาะ มามาเบิ่งกับบ่าวมิตรเด้อท่านผู้ชม กดเอ่อ เอฟ ซี ที่เขามารับชมก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องบ่าวมิตรคนอินดี้เด้อพี่น้องเด้อพอได้บ่าวมิตรตั้มอ่ามี กำลังใจทำคลิปต่อๆไปเนาะท่านผู้ชมเนาะ อืม อัปเดตล่าสุดนะท่านผู้ชม โอ้โหท่านผู้ชม อุ้ยท่านผู้ชมนักท่องเที่ยว หลายต่างหลายชาติหลายประเทศมากเลยนะท่านผู้ชมมารวมตัวที่นี่โอ้โหสนามบินสุวรรณภูมิท่านผู้ชม ล่าสุดวันที่หก หกมีนาคมนะท่านผู้ชมโอ้โห ล่าสุดสนามบิน หลังจากฟรีวีซ่าถาวรให้กับนักท่องเที่ยวนะท่านผู้ชมเมืองไทยโอ้โหมีแบบ ไอเดีย ดีๆเนาะท่านผู้ชมให้กับนักท่องเที่ยวนะดึงดูดนักท่องเที่ยว ให้มาเที่ยวเมืองไทยนะท่านผู้ชมโอ้โหท่านผู้ชม นักท่องเที่ยว มาเป็นกลุ่มเป็นก้อนเลยเนาะ อันนี้จะเป็นขาเข่านะท่านผู้ชมขาเข้ามาเที่ยวกรุงเมืองไทยนะ ตรงนู้นชั้นอ่าชั้นสามนะ ไม่ไม่แน่ใจน่าจะเป็นชั้นสามน่าจะเป็นชั้นสามนะท่านผู้ชมนะ น่าจะเป็นขาออกนะนี่ขาเข้า โอ้โหท่านผู้ชม อืมนักท่องเที่ยวเยอะจริงๆ แต่ละคน หอบกระโปรงกระเป๋านะท่านผู้ชม หอบลูกจูงหลานมาเที่ยวเมืองไทยเนาะ ได้มาเห็นความเจริญของเมืองไทยได้มาเห็นได้มาชิม อาหารดีๆฝีมือคนไทยนะท่านผู้ชม โอ้โห ไปไปรับชมกับบะเมียดชั้นล่างนะท่านผู้ชมเนี่ย ไปไปกับบะเมียดเลยท่านผู้ชมฝากกดติดตามกด อ่า Subscribe ให้บะเมียดเด้อท่านผู้ชม เพื่อให้บะเมียดมีกำลังใจทำคลิปต่อๆไปเนาะ ขอบคุณหลายๆที่เขามากดติดตามช่องเม็ด เม็ดจะหาทางลงก่อนนะ ตรงนี้จะเป็นที่พักนะท่านผู้ชมนะ ไปรับชมกับเม็ดสันล่าง ไปรับชมกับมิตร ชั้นล่างนะท่านผู้ชม อือหือ ท่านผู้ชมโอ้โห เราต้องเที่ยววันนี้ โอ้โหท่านผู้ชมแบบนี้นะ โอ้หลาย หลายประเทศนะท่านผู้ชมนี่ เมืองไทยนะท่านผู้ชมโอ้โห
ตาโต
อือหือท่านผู้ชม อืม โอ้เป็นคนกระเป๋าสัมภาระนะ เยอะนะท่านผู้ชมโอ้โห สนามบินวันนี้แตกแล้วท่านผู้ชม อ๋อสอนเมืองไทยดิท่านผู้ชมนะการท่องเที่ยว ฟรีวีซ่าถาวรทำให้นักท่องเที่ยวท่านผู้ชม แน่นสนามบิน อันนี้จะเป็นขาเข้ามาเที่ยวเมืองไทยนะท่านผู้ชม อืม เยอะจริงๆนะท่านผู้ชมเป็นกลุ่มเป็นทัวร์มาเป็นทัวร์เลยเนาะ ให้พี่น้องเพิ่นมารอรับอ่า เยอะจริงๆท่านผู้ชมไม่ไม่กล้าเดินเข้าไปข้างในนะ อัปเดตตรงนี้ด้วยกันเนาะท่านผู้ชม อืม ฟรีวีซ่าถาวรให้กับนักท่องเที่ยว ท่านผู้ชมนะ พี่น้องอันนี้จะเป็นขา ขาขาเข้านะท่านผู้ชมเนี่ยก็จะขึ้นลิฟต์นะ อืม โอเคท่านผู้ชม ถือว่านักท่องเที่ยวเยอะนะ โอ้โห ตรงนี้จะเป็นจุดนัดพบ อันนี้มันไม่ไม่แน่ใจว่าเป็นกระดาษพลาสติกยังเนาะท่านผู้ชมเนาะ มิดบลู นะท่านผู้ชม โอ้โหเนี่ย แตงเต็มบอร์ดนะดูใบอะไรนะเต็มมาเลยท่านผู้ชม เต็มบอร์ดเลย อืมสะอ่อนเมืองไทยเลยท่านผู้ชม
Man muss das ja immer direkt zahlen.
อ๋อพี่น้อง สุดยอดการท่องเที่ยวเมืองไทย โอเคครับท่านผู้ชมวันนี้ก็จะขอจบคลิปสำนี้เนาะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะที่เข้ามารับชมช่องบ่าวมิตรคนอินดี้ขอบคุณครับ